สวัสดีด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ วันนี้พี่น้อง SOUNHAมาฝาก ค่ะที่มามัดหมี่พี่น้อง มัดหมี่กระจับน้อยเด้อพี่น้องลายกระจับน้อย ค่ะ มัดไว้แต่หลายมื้อแล้วพี่น้องเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนแล้ว ค่ะตั้งแต่ยากมัดบ่แล้วจักเที่ยค่ะ มันก็สิยังหม่องนี้เด้อพี่น้องนี่ยังตัวนี้มัดใกล้สิแล้วแล้วล่ะ มันจะเหลือตัวนี้เห็นบ่พี่น้องมันบ่คือเขานะมันจะยั้งตรงนี้เนาะเหลือดอกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวสิ่นเด้อพี่น้องหัวสิ่น ส่วนฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ตีนซินพี่น้องนี่เป็นตีนมันเพราะถ้าในมัดตีนพี่น้อง จงไว้ถ้ามัดไหนพี่น้องนี่เคียนตีนบ้านเขาเอิ้นเคียนตีนนะ นี่ SOUNHAมาฝากเฮ็ด เอ่อเคียนตีนสอง สองอันพี่น้องสองเคียนพี่น้อง จ้ะที่ว่ามัดให้มันแล้วก่อนพี่น้องได้เอาออกจาก หงตัวนี้ ที่ได้ออกจากหงตัวนี้นะนี่ จ้ะ มามัดเลยพี่น้องวิธีการมัดหมี่เนาะพี่น้องอนุรักษ์เนาะอนุรักษ์ เรามาอนุรักษ์เลย จะเห็นชัดปะเนาะพี่น้องจ๋า จะเห็นไหมเนาะ นี่เราก็มาฉีกอย่างนี้นะคะนี่ เชือกฟางมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่อนนะคะใส่เชือกฟางอ่อนค่ะพี่น้องนี่เราก็จะตัดเป็นอย่างนี้มันก็จะยาวๆเป็นม้วนๆทั้งสี่เนาะเราก่อนสิมาตัดเป็นประมาณจาก สามสิบสี่สิบเซนติเมตรเนาะพี่น้อง จะมาทำให้ดูนะคะเผื่อใครสนใจพี่น้องเผื่อพี่น้องสนใจอยากเฮ็ดเนาะ วิธีค้นวิธีค้นอีตัวนี้กะนี่วิธีค้นนะคะ วิธีค้นที่มันจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ อ่ะช่อง SOUNHAมาฝาก อ่ะ ก็เคยเห็ดแล้วพี่น้องเคยเห็ดกับผู้ใดอยากรู้ก็ไปตามดูในคลิปนะคะสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องค่ะ วันนี้ก็สิมาคืนขั้นตอนเรามัดแล้วพี่น้องมัดไว้หลายแล้วล่ะ มัดไว้เยอะแล้ว วันนี้น่าจะเสร็จก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะบ่รู้ว่าสิเสร็จบ่เสร็จหรอกแล้วแต่สภาพ สถานการณ์เนาะพี่น้อง ค่ะ เราก็มาฉีกแล้วนะคะฉีกเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ นี่พี่ออกพี่น้อง คลี่ออกคลี่ออก คลี่ออกอย่างนี้ เห็นปะ คลี่ออกมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เส้นบางๆอย่างนี้คือเชือกฟางอ่อนนะคะ เอาเชือกฟางที่มัดของมาได้เด้อพี่น้องเด้อเอาข้าว บางคนก็อาจจะว่า เคยมีคนถามว่าทำยังไงให้บ่ให้สีเข้านะพี่น้องนะมัดอย่างไรบ่ให้สี บ่ให้สีมันเข้าเฮากะมาเฮ็ดจังซี่พี่น้อง เริ่มแรกเนาะดึงนิดนึงดึงให้มันตึงๆนิดนึงดึงลายก็สิขาดเนาะ เอาพอดีเด้อพี่น้อง ดึงประมาณนี้เนาะ ดึงประมาณนี้เออ ก็ทับไปลงไปเอาเชือกฟางทับลง ว่ามั่นใจกับจักสองสามรอบเลยพี่น้องสาม แล้วก็พันไปเรื่อยๆนะคะ พันทับวิธีพันนี่เห็นไหมพี่น้องนี่เรา ตรงฟางเส้นเส้นรอบก่อนที่เรา ที่เขาไอไอไอพันเนาะพี่น้องมันจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเส้นนี้เป็นรอบที่สีทับต่อไป ส้นตรงนี้ส้นตรงนี้ ต้องอยู่ระหว่างกลางตรงนี้นะคะจะบ่มาต่อตรงนี้แล้วพี่น้องจะไม่ให้ต่อตรงนี้นะ เพื่อบ่ให้สีเข้าแล้วพี่น้องเพื่อกันสีวิ่งเข้าไป อ่ะกินตัวข้างในนี้นะคะตัวนี้คือตัวที่เรามัดเพื่อว่าเรามัดเอาสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองตรงนี้ เขาก็สิมัดเอาเหลืองไว้ บ่ให้เหลืองถูกย้อมแม่นบ่ เป็นเป็นจุดประสงค์หลักของการมัดหมี่แล้วพี่น้อง เขาก็สิเอาเหลือง มัดเอาเหลืองไว้แล้วทำยังไงจะไม่ให้สีอื่นสีที่เราย้อม มากินสีเหลืองก็คือการมัดให้ดีๆมัดให้แน่นๆนะคะ มัดอย่าให้อย่าให้ขาดกันอย่าให้เชือกฟางขาดกันก็คือให้เชือกฟางกลบตรงนี้ไว้ดีๆนะ พอเสร็จเดี๋ยวพี่น้องแล้วก็ทบทบทบตรงรอบตรงนี้สักสามสี่รอบเหมือนตรงเริ่มต้นนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เราก็จะมัด ล็อกไว้เป็นอันเสร็จนะคะเกล็ดเขาเรียกว่าเสร็จเกล็ดนี่เสร็จเสร็จเรียบร้อย อ่าสัก อ่าเก็บ เก็บท้ายสักสองรอบ นี่ วิธีการมัด แล้วก็จะได้เกล็ดหนึ่งเลยพี่น้อง เกล็ดหนึ่ง ทำอย่างนี้นะคะ เราก็มาวัดตรงนี้ ส่วนมุมตรงนี้ มาวัดตรงนี้ด้วยพี่น้องนี่ให้มันตรงกัน ให้มันตรงกัน เขาเอิ้นว่ามัดมีให้มันเทียงพี่น้อง มัดให้มันเทียงผู้ใดมัดมีเทียงมันก็ตำง่าย เด้อพี่น้องค่ะ ก่อนจะไป ให้มันเต็มเกล็ดแล้วก็ ตรงเริ่มต้นแล้วก็มัดซ้ำวนซ้ำพันซ้ำ นะคะพันซ้ำๆแล้วก็พันไปแล้วก็ ทับ ทับตรงรอบก้อนนี่ให้มันเราก็จะมามัดลำนี้เห็นไหมลำนี้มันยังไม่มัดมันยังว่างอยู่เด้อพี่น้องนี่ เราก็จะมามัดให้มันเต็มดอกนะคะลายนี้ก็คือลายเขาเอิ้นมีน้อยเนาะพี่น้อง เราก็จะมาวัดเอาตรง
นี้ตรงนี้นี่ เพราะว่ามันเป็นเกล็ดเดียวกันมันลายเดียวกันนะคะเราก็จะวัดตรงนี้เป็นแนวเป็นแนวคร่าวๆเด้อพี่น้องอ่าโอเคถ้ามันตรงเราก็มัดเลยเราก็วัดดูมันตรงกันไหมมันตรงองศากันไหม วิธีการมัดหมี่เด้อพี่น้องมัดหมี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวบ้านก็ยังเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องเขายังทำกันอยู่ เฮ็ดทิ้งไว้พี่น้องมันมีพอดีมันมีไหม เลี้ยงไว้ตั้งหลายปีแต่บ้านเฮ็ดงานพุ่น นี่เห็นไหมมันก็จะปิดตรงนี้พอดีมันอย่างเกล็ดนี้เขาเรียกว่าเกล็ดเกล็ดนะคะ เกล็ดเกล็ดมี พอเราจะเสร็จแล้วก็ซ้ำซ้ำซ้ำตรงนี้เพื่อกันสีนะคะดึงให้แน่นหน่อยนึงนิดนึงถ้ามากมันก็จะขาดนะคะแล้วเราก็ล็อกอย่างนี้ มันก็จะอยู่ทำซ้ำอีก มันก็จะอยู่แล้วนี่ เอาส้นส้นเชือกฟางนี้ใส่ลงไป ดึงค่ะแล้วก็ดึง นี่แล้วเราก็จะตัด ตับพอประมาณ นี่ เราก็จะเหลืออีกเกล็ดหนึ่งนะคะเออเหลืออีกสองเกล็ดพอเราได้นี่เหมือนกันเนี่ยพี่น้องเห็นปะมันเหมือนกันใช่ไหมมันมันจะเหมือนกันเห็นไหม สองเกล็ดนี้มันจะเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาทำเกล็ดนี้ประมาณนี้เกล็ดนี้มาใส่ตรงนี้เด้อพี่น้องแล้วก็จะมาเอาเกล็ดเล็กๆนี่ มาใส่ตรงนี้ดอกนี้
เราก็จะมาปิดตรงนี้นะคะ เกล็ด น้อยลดหลั่นกันมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันจะนี่เหมือนกันนะคะ คือกันพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นเกล็ดสุดท้ายแล้วเนอะพี่น้อง เกล็ดสุดท้ายแล้วนี่ เกล็ดสุดท้ายเขาก็จะเป็นเกล็ดน้อยๆคือจังซี่เด้อพี่น้องนี่ นี่คือพี่น้องก็จะเสร็จสมบูรณ์ดอกนี้นะคะ เราก็จะมัดเหลืองเอาเหลืองไว้ตามเคยนะคะ จากนั้นใครชอบสีอะไรที่จะเป็นสีพื้น เขากะ <coughs> ไปหาสีนั่นเขามักสีใดเขาก็มาย้อมเอา เป็นสีพื้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าสีอยู่ในเกล็ดนี่ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ อ่า มัดให้แน่นๆ บ่ให้สี บ้านเขาเอิ้นเข้าคอเนาะพี่น้อง บ่ให้เข้าคอ บ่ให้สีเข้าคอค่ะ อ่า เพื่อความมั่นใจเอาอีกทบหนึ่ง มัด เงียน เก็บเงื่อน มัดเงื่อนไม่ให้หลุด อ่า เห็นไหมพี่น้อง ดอกนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ สมบูรณ์ เราก็จะไปดอกนี้ แต่ดอกนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ดอกนี้เสร็จแล้วค่ะ ดอกนี้ก็เสร็จ ดอกนี้ก็เสร็จค่ะ ก็มีแค่นี้พี่น้อง การมัดหมี่ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย เอามาฝากพี่ฝากน้อง เก็บไว้บันทึกไว้ แล้วก็มาแชร์ปันหมู่ผู้ที่อยากรู้นะคะ ผู้ที่ไม่อยากรู้กับผ่านเลยไปได้เด้อพี่น้อง สิ้นมีสิ้นไหมเสมอนี่พี่น้องเอ้ย แพง วันนี้ก็สิเหลือตีนเพิ่นที่พี่น้องเฮาสิมามัดตีน มัดตีนสิน้องมัดตรงนี้ก่อน มัดเกล็ดน้อยมัน บันทึกไว้พี่น้องเอ้ย บ่บันทึกไว้มันก็สิหาย เล็กน้อย บางหนึ่งเขามัดบางนี้เนาะพี่น้อง เราก็มัดลงมาเรื่อยๆมัดลงมาเรื่อยๆก็เอิ้นเป็นเคียนตีนพี่น้องอันนี้คือ บ้านเขาเอิ้นเคียนตีน เคียนตีนสินเนาะพี่น้อง อันนี้ตีนสินตีนโยงพี่น้อง อันนี้คือทั้งตีนมันพี่น้องนี่ก็มัดแล้วๆยังอยู่สองเกต พี่น้อง มัดพื้นลืมลืมลืมทาย <laughs> แต่ก็คือสิบ่เป็นหยังดอก ลืมทายพี่น้องมาเบิ่งว่าตีนโยงมันเป็นแบบใดเนาะถ้ามันออกมาเป็นสินแล้วตีนโยงก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องนี่สินตีนโยงนี่ลักษณะของสินตีนโยง ลงมากลับกันจังซี่กลับกลับลงมาหาตีนสินเนาะ มันก็เลยเอิ้นตีนโยง บ่รู้ว่ามันหมายความว่าไงอันนี้เป็นตามของงาม บ่รู้ว่ามันหมายความว่าไงลายตีนโยง ลายตีนโยงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเสร็จแล้วเหลือสองเกต เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ลายตีนโยงนี่เพิ่นสิเป็นอีตัวนี้ไว้กว้างๆจังหน่อยเนาะเพื่อเพื่อมันย้อยตามที่เรา ต้องการ พี่น้อง เสร็จแล้วเด้อพี่น้องถือว่าเสร็จแล้วแล้ว ก็แล้วแต่สิออกแบบของไผของมันเนาะพี่น้อง ถ้าใครมัดหมี่เป็นมันก็จะสามารถออก ออกแบบได้ออกแบบลายได้พี่น้องอันนี้คือลายปากกระจับน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิเหลือแต่ขั้นตอนที่จะเอาออกจากเครื่องนี่นะพี่น้อง เครื่องหงนี่ก็เอิ้นหงนี่พี่น้องเขาก็สิเอาออกจากไอ้ตัวนี้ไปย้อมเนาะพี่น้องไปย้อม ก็คือสิแล้วแล้วพี่น้อง สำหรับการมัดหมี่ ผู้ใดสงสัยหม่องใดถ้าผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องสงสัยหม่องใดว่าอยากเป็นอยากอยากเฮ็ดเป็นเออแต่ก็ยังสงสัยอยู่ก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เด้อพี่น้องค่ะเป็นการอนุรักษ์ไว้พี่น้อง ค่ะก่อนที่มันสิสูญหายเนาะพี่น้อง ซิ่นมีซิ่นไหมนี่ก็เป็นของมีค่าเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นค่าอยู่ ก็ยังนิยมใช้กันอยู่พี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นก็ถ้ามันถ้าขยันก็บ่อึดดอกอันเงินใช้เนาะ แถวบ้านแถวนี้เพิ่นก็ต่ำผู้เพิ่นต่ำเพิ่นก็ต่ำออกบ่ทันเพิ่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจหาคลิปดีๆเนาะ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ล่ะพี่น้อง